ไม่ ทำไมถึงไม่เข้าเรียนที่เดียวกันกับฉันล่ะ พี่ชายฉันค่อนข้างที่จะน่ารำคาญ ฉันคิดว่าเธอจะเรียนที่เดียวกันซะอีก และแบบนี้ฉันจะดูแลเธอได้ยังไงกันล่ะ พี่คะ จะปกป้องกันเกินไปแล้วนะ ฮะ ฉันก็แค่เป็นห่วงเธอเท่านั้นเองนะ ฉันน่ะ ฉันน่ะนะ ดูเหมือนคนที่พี่จำเป็นต้องเป็นห่วงด้วยเหรอคะ พี่ไม่ไว้ใจกันเลยเหรอ ฉันไม่ได้หมายถึงอะไรแบบนั้นนะ แม่ หนูอิ่มแล้วอ่ะ ขอบคุณนะคะ จ้า ตอนนี้เราขึ้นม.ปลายแล้ว เราตัดสินใจอะไรอะไรเองได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนที่คบด้วย หรือว่าคนที่ตกหลุมรัก เราจะเป็นคนที่ตัดสินใจเอง เพราะงั้นฉันถึงได้มาเรียนที่เดียวกันกับเขา เข้าชมรมที่เขาอยู่ด้วย แต่ว่าเขาก็ไม่ได้อยู่ที่ชมรม หลังจากที่ถามไถ่คนอื่นดูก็รู้ว่าเขาเป็นสมาชิกเพียงแค่ในนามเท่านั้น แต่ในเมื่อเราอยู่ที่นี่แล้ววันหนึ่งคงจะได้เจอกันในสักวัน และหลังจากนั้นไม่นาน เขาก็มาหาฉันแทน นี่ ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมรู้จักไซโต้ไมที่อยู่ห้องนี้ไหม ค่ะ ฉันเองไซโต้ไม เอ๊ะ เฮ้เอาจริงเหรอ ไม่เลยไม่เลย ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยนะ เอ๊ะ เอ้ย ตกใจหมดเลยอะจากที่รุ่นพี่บอกมาดูเหมือนว่าพี่จะส่งเขามาสินะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย ที่รู้สึกขอบคุณเจ้าพี่นั่นนะ หลังจากนั้นในวันต่อมา หลังจากนั้นอีกรุ่นพี่ก็มาหาฉันในทุกๆวัน อายจนไม่รู้จะทำหน้าหรือว่าทำตัวกิริยาท่าทางยังไงเลย ฉันหมายถึงว่าเพิ่งจะเคยเกิดเรื่องแบบนี้กับฉันเป็นครั้งแรก มันก็ต้องประหม่าอยู่แล้วสิ แต่ว่านะ ดูเหมือนว่ารุ่นพี่เองก็จะรู้สึกแบบเดียวกันกับฉันเหมือนกัน เราไม่อยากที่จะพลาดโอกาสแบบนี้ไป รุ่นพี่ไทจินะ เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดของฉันแล้วนะคะ ได้ ได้สิ นั่นก็เพราะว่า ฉันชอบคุณมาโดยตลอดยังไงล่ะคะ